สวัสดีครับพบผมอีกแล้วครับวันนี้พบกันเหมือนเดิมครับพบผมช่างใหม่ชัยนาทครับสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ วันนี้พามารับชมทีเด็ดเลย สวยๆเลี่ยมๆเวฟ 125R เช่นเคยคันนี้บอกเลยว่า มันเดิมมันเนียนมันสวยอะชุดสีแท้อะ แบบว่าจัดให้แบบเนียนๆเลยไปรับชมกันเลยเวฟ 125R นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง คันนี้นะครับผมบอกเลยว่า ใครได้ไปนี่ผมบอกเลยคุ้มแน่นอนคันนี้นะครับ คันนี้นี่เฉพาะตัวรถนี่ ตก 16,000 กันนะผมได้มาคันนี้ผมจัดให้เป็นชุดสีแท้เลยนะครับผมชุดสีแท้ทำสีนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูรายการกันบ้างว่า ผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างคันนี้เป็นชุดสีแท้ แล้วก็อะไรเนี่ยคว้านลูกสูบเดิมแท้ให้ลูกสูบในไซส์คว้านในไซส์ถ้าจำไม่ผิดคันนี้คว้านลูกแท้ให้ไปเลยนิ่มๆเลยคันนี้แบบอารมณ์แบบนิ่มๆเลยเดี๋ยวท้ายคลิปผมติดเครื่องให้ฟังนะครับ ก็คือว่าผมลองคำนวณดูแล้วอ่ะมัน ราคาเนี่ยมันเบียดกับที่ผมขายเลย ใครได้ไปจะคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวมารับฟังเลยว่ามารับชมเลยว่าผมทำอะไรบ้างก็มีหนึ่งเลยชุดสีแท้ชุดสีแท้ทำสีนะครับส่วนชุดหน้านี่เป็นไฟแท้ติดรถนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับบอกรายละเอียดผมบอกให้เลยไม่ต้องห่วงคันนี้เป็นไฟหน้าแท้ติดรถมา ส่วนท่อนล่างก็เป็นชุดล่างก็เป็นปั๊มบนเปลี่ยนใหม่สายถักเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นน้ำเงินวันสีมันจะมืดๆหน่อยนะครับผมพอดีมาแบบเย็นเลย ส่วนจานดิสนี่เป็นจานแท้นะครับผมกัดลายนะครับจานแท้กัดลายงานช่างลงกลึงช่างเก่งชัยนาทนะครับนี่มีหัวใจอะไรกัดมาให้โจ๊ะๆเลยจัดมาให้เลยเนียนๆนี่งานน็อตผมเก็บงานชุบซิงค์ให้ใหม่นะครับล้อขึ้นใหม่นะครับ นี่เป็นไงเนียนๆยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกระบอกสี 2K ดูหัวเครื่อง ดูหัวเครื่อง ผมบอกแล้วว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มๆแน่นอนส่วนกุญแจไม่ต้องกลัวหาย กุญแจ มีให้4 ดอกอะ และเป็นงานตัวแพงด้วยนะผมให้ลูกน้องไปซื้อมาแบบเล่นตัวแพงมาเลย กุญแจเปลี่ยนให้ใหม่จัดไป4 ดอกเต็มๆมาไล่มากล้อง งานสีแข้งก็เป็น 2K ครับผมเหมือนเดิม ระบบคลัตช์ดีเช็คให้เรียบร้อยท่อผ่าหมกคอ25 28นี่ผ่าหมกนิ่มๆโช้คหลังโอเลี้ยงดูผมปาดเว้า นี่เว้าโช้คให้ปาดเนียนๆ นี่ดูอ่ะซูงานสูงงานสีปุ๊บยางหลังไม่ได้ใหม่หรอกแต่ดอกเต็มดูเฟี้ยวๆอยู่เลยมา ดูช่วงนี้เป็นไงเนียนๆขาวๆเป็นไงว้าโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยมากล้องแพนมา ก็บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มๆอยู่แล้วลองคิดคำนวณดู ชุดหลังก็นี่เลยดู เฟี้ยวๆเลยบางเสี้ยวตรงรุ่นนี่ก็ปาดเมาส์หลบโช้คให้ นี่ ครับจุดชุดใต้เบาะ นี่สีเดิม ปั๊บ เป็นไง ตรงกระตั้งทุบปั๊บ เป็นไงเนียนๆเนียนๆ บอกเลยว่า เฉพาะค่าเก็บงานนะ10,000 กว่าบาทคันนี้แล้วซื้อรถอีก16,000ส่วนพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับสนใจคันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของยังไม่มีใครจับจองนะครับเพราะว่าผมยังทำไม่ครบที่จะส่งนะครับก็ระหว่างที่รอให้รถครบนะครับใครสนใจก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับคันนี้ ถึงจะพิเศษนะครับเป็นลูกแท้ชุดสีแท้แต่ ราคาผมจัดให้ ไม่แพงกว่าที่ผ่านมาแน่นอนผมจัดพิเศษให้คิดว่าจัดโปรให้คันนี้ใครสนใจก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ อย่ารอช้าฟังเสียงกันเลยครับก่อนที่เมมผมจะเต็มอีก นี่ครับผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปอ่ะคุ้มๆเลยนี่ฟังเสียงเครื่อง โคตรนิ่มอ่ะผมบอกเลย ปุ๊บ คันนี้นะครับ คุ้มแค่ไหน รายการที่ผมพูดไปนะครับคันนี้ภาษี68ภาษีไม่ขาดเอกสารชุดโอนครบการันตีชุดโอนเหมือนเดิมการันตีการโอนเหมือนเดิมรับการโอน1 เดือนนะครับผมก็สนใจก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับคันนี้ผมบอกเลยคุ้มแน่นอนเวฟ 125R
ครับ